หลังจากที่เปิดภาคเรียนมาประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ นักเรียนแล้วก็ครูโรงเรียนมัธยมวัดนายโรงค่ะ ก็เริ่มปรับตัวเข้ากับการเรียนการสอนแบบใหม่ตามนโยบายของรัฐบาลก็คือ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ รวมทั้งนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาเสริมการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กฝึกการรู้ด้วยตัวเองค่ะ ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
Google Classroom แอปพลิเคชันใหม่จาก Google ที่ช่วยในการจัดการเรียนการสอนของห้องเรียนแต่ละห้อง โดยคุณครูสามารถจัดทำข้อสอบ แบบฝึกหัด หรือแม้แต่ความรู้เพิ่มเติม แชร์ให้นักเรียนในห้องได้ทำ และสามารถตรวจดูได้ว่าใครทำหรือไม่ทำ และมีการจัดเก็บคะแนน ครูที่ปรึกษาแต่ละห้องจะสามารถดูแลนักเรียนได้ง่ายขึ้น นี่เป็นแอปพลิเคชันที่ทางโรงเรียนมัธยมวัดนายโรง เลือกนำมาใช้ควบคู่กับนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้2 สัปดาห์หลังจากเปิดภาคเรียนที่ 2 เป็นภาคเรียนแรกที่โรงเรียนนำร่อง เริ่มจัดการเรียนการสอนตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ทั้งเด็กและครูต้องปรับตัวใหม่ เริ่มต้นอาจจะยังไม่ชิน เด็กนักเรียนต้องปรับเปลี่ยนเรื่องเวลา บางคนมองว่าการลดเวลาเรียนเหลือ 40 นาทีทำให้เรียนเนื้อหาสาระได้น้อยลง การบ้านมากขึ้นบางรายยังงงกับตารางเรียน ตารางกิจกรรม แต่บางรายเริ่มปรับตัวได้ และรู้สึกดีที่กิจกรรมมากขึ้น เพราะไม่ทำให้เครียดเกินไป
ก็รู้สึกว่าดีค่ะ จะได้มีเวลาเพิ่มขึ้นในการ เรียนรู้นอกเนื้อหาจากบทเรียน แล้วก็มีเวลาทำการบ้านเพิ่มขึ้นค่ะ
ก็ต้องทำอะไรหลายอย่างให้เร็วขึ้น ปรับตัวหลาย ๆ อย่างกับกิจกรรมที่โรงเรียนจัดให้ตารางที่จัดให้ครับ
ด้านครูเป็นผู้ที่ต้องรับบทหนักในเรื่องนี้ เพราะต้องเตรียมการเรียนการสอนใหม่จากที่เคยสอนคาบเรียนละ 50 นาที ต้องลดลงมาเหลือคาบเรียนละ 40 นาที จึงต้องปรับเปลี่ยน เน้นสาระมากขึ้น แต่ครูมีเวลามากขึ้นในการจัดการเรียนการสอน เพราะชั่วโมงกิจกรรมภาคบ่าย ครูสามารถนำเอาเวลาว่างที่มีการจัดการเรียนการสอนของวันต่อไป แม้จะยังไม่ลงตัว เชื่อมั่นว่าภายในหนึ่งภาคเรียนน่าจะสามารถปรับตัวได้
ข้อดีคือแทนที่เราจะสอนแบบ บรรยายเยอะแบบเดิมเราจะกลายเป็นเหมือนกับมาคุยกันว่าทำไมคำตอบถึงได้แบบนี้เหมือนกับเป็นการคุยกันนะคะการว่าเดี๋ยวนี้เด็กพูดเยอะขึ้นกว่าเดิม
ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดนายโรงเปิดเผยว่า โรงเรียนนำแอปพลิเคชันของ Google เข้ามาร่วมกับนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ซึ่งจะสามารถเติมเต็มเนื้อหาสาระในรายวิชา เนื่องจากลดเวลาเรียนเหลือคาบเรียนละ 40 นาที จึงต้องเซตสื่อการเรียนการสอน เน้นให้เกิด self-learning ด้านกิจกรรมมีชมรมกว่า 30 กิจกรรม กิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์ทั้งในและนอกสถานที่ ตามแต่นักเรียนสนใจ เสริมวิชาการโดยมัธยม 1-2 เป็นกิจกรรมตามความสนใจ มัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 ติวโอเน็ต มัธยมศึกษาชั้นปีที่ 4 และมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 5 แกดแพท มัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 ติวโอเน็ต โดยมีการประเมินทุก 2 สัปดาห์ และจะทำรายงานให้ผู้ปกครองทราบทุกๆ 2 เดือน
สิ่งที่เราพบใน 2 สัปดาห์เนี่ยครูก็เลยมีเวลาเตรียมการสอนตรวจการบ้านดีไซน์การสอนผ่านเทคโนโลยี มันฝึกทักษะไปในตัวเสร็จเรียบร้อยเลย ผลประโยชน์ที่ได้รับคือเด็กเริ่ม self-study เริ่มควบคุมความรับผิดชอบ เริ่มเรียนรู้ได้มากตัวเองมากขึ้น ครูมีเวลาเตรียมการสอนมากขึ้น
2 สัปดาห์กับนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ทุกฝ่ายต้องปรับตัวเพื่อรองรับตารางใหม่ ครูเองต้องจัดการเรียนการสอนที่เน้นสาระสำคัญ 1 ภาคเรียนต่อจากนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่านโยบายดังกล่าวจะได้ไปต่อหรือไม่